ลูกนี้ได้จอๆครับ มือหนึ่งหนองแฟบครับ นิคมมาบตาพุดระยองครับ จักไป
มาแต่เช้า
มาแต่เช้า มาแต่เช้า แทงอย่างนี้มาแต่เช้า
อันนี้มือหนึ่งที่ไหนเนี่ย
มือหนึ่งที่ไหนครับ มือหนึ่งกิโล 10ครับ
โอ้โห
หลุมใกล้หายไปสิ
ได้เลยว่ะ
อุ้ย ต่อด้วยมือหนึ่งมาบตาพุดครับ
ห้ามใช้เล็ก
จอๆลูกนี้ไม่ลงก็ขายบ้านมาเลยนะครับ เม็ดละ 100 หายไป ต่อด้วยน้ำเงิน อ๋อ ต่อด้วยดำครับ ดำหลุมมุมซ้าย อุ้ย มีดุกดิก มีดุกดิก สองแล้วครับ 2 เม็ดแล้วครับ เม็ดละ 100 เม็ดละ 100 2 เม็ดแล้วครับ อุ้ย